สิ่งสำคัญครับสิ่งสำคัญที่จะพูด <laughs> ในเรื่องต่อไปเนี่ยในเรื่องบ่อน ประเด็นคือจะพูดเรื่องบ่อน วันนี้ ไปถึงไหนแล้ว บ่อนเนี่ยนะฮะ คุณคิดว่าบ่อนเนี่ยมันสำคัญไหมเอาจริงๆคุณคิดว่าบ่อนเนี่ยสำคัญไหม เรื่องบ่อนนี่สำคัญมากๆนะครับ บ่อนเนี่ย นะมันจะมาคู่กับ super spreader super spreader คือบ่อนเนี่ยนะครับคุณอย่าลืม คุณปิดบ่อนที่ระยอง นะครับเป็นจุด นะเชื่อมต่อโควิดที่มาจากสมุทรสาคร ถูกไหมครับ บ่อนเนี่ยนะครับ มีนัก เล่นการพนันเนี่ย หลายร้อยหลายพันคน เอาผมบอกว่าแตะหลักพันคน ทีนี้คุณอย่าลืมนะครับ ว่านักการพนันเนี่ย นะครับ ในจังหวัดระยองเนี่ยที่โดนปิดไปเป็นบ่อนที่อยู่หลังบขส.เก่าเนี่ย นิสัยหรือวิสัยของนักพนันน่ะคุณคิดว่าอ่ะถ้าปิดบ่อนนี้เขาจะไปเล่นบ่อนอื่นไหม นิสัยของการพนันน่ะ นักพนันน่ะ มันเหมือนนะนักพนันมันเหมือนอะไรเหมือนคนที่ติดยาเสพติดอ่ะมันเสพการพนันมันเลิกไม่ได้ ต่อให้คุณบอกว่าเนี่ยบ่อนที่ระยองเนี่ยปิดเนี่ย ด้วยจิตวิญญาณของนักพนันเนี่ยต้องหาบ่อนใหม่เล่น แล้วคนที่มันไปหาบ่อนใหม่เล่นเนี่ยคุณ มันจะหาบ่อนเล่นไม่ได้เลยเหรอเพราะบ่อนมีทั่วประเทศ วันนี้ตำรวจเนี่ยจับบ่อนได้กี่ที่ เอาล่าสุดแจ้งวัฒนะ ล่าสุดแจ้งวัฒนะคุณคิดว่าถ้านักการพนันในจังหวัดระยอง ที่เป็นผีพนัน ที่มันเลิกเล่นพนันไม่ได้ คุณไปปิดบ่อนที่ระยองคิดว่ามันจะไม่ไปบ่อนทั่วประเทศเหรอ ต้องไป ยังไงก็ต้องไปจิตวิญญาณของนักพนันยังไงก็ต้องไปแต่บางคนไปเนี่ยเชื้อเนี่ยมันไม่สามารถตรวจพบเจอหรอก ถ้าไม่เกิน14วันน่ะ หรือจากที่แพทย์บอก จากที่แพทย์ชี้ชัดมาต่อให้เขามีเชื้อ14วันแล้วเขาหาย ร่างกายเขาแข็งแรงแล้วเขาหาย พอเขาหายเสร็จปุ๊บ แล้วเขาเดินทางไปเล่นการพนันที่บ่อนอื่น แพทย์ก็สรุปมาแล้วว่าเชื้อมันสามารถที่จะกลับคืนมาได้ เพราะเชื้อยังฝังอยู่ในตัวเชื้อโควิด -19 ประเด็นมันคืออย่างนั้น ประเด็นมันคืออย่างนั้นครับพี่น้องคือเชื้อมันสามารถที่จะกลับมาได้ วันนี้บ่อนการพนันเราต้องยอมรับและเปิดเผยด้วยความเป็นจริงด้วยข้อมูลจริงๆว่ามันมีทั่วประเทศ แล้วคุณปิดการพนันน่ะเหมือนรังผึ้งอ่ะคุณเห็นไหมคุณไปตีรังผึ้งแตกแล้วเนี่ยไอ้ผึ้งมันก็ต้องหารังใหม่ ผีพนันเช่นกัน ผีพนันไม่ต่างกันเลยวันนี้คุณนะ คุณไปทุบบ้านเขาแล้วไปปิดบ่อนการพนันเขาแล้วที่ระยองสุดท้ายไอ้ผีพนันทุกตัวเนี่ย นะครับมันก็ต้องวิ่งหาบ่อนอื่น ทั่วประเทศคุณไม่วิ่งคุณไม่ไปบ่อนไหนมันก็ไม่ไปมันก็ไปบ่อนที่คุณไม่ตรวจ วันนี้ผมถึงบอกไงว่าตำรวจทำงานกันขนาดไหนบ่อนมีทั่วประเทศแน่นอนวันนี้จับได้กี่บ่อนแล้ว วันนี้เรื่องเงียบอีกแล้ว ไอ้เรื่องบ่อนนี้เงียบอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องเงียบอีกแล้ว บ่อนมีทั่วประเทศ ตำรวจเนี่ยผบตรเนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีทำไมไม่เชื่อสักทีไอ้ผบตรคนใหม่เนี่ยมันไร้ประสิทธิภาพก็บอกไปแล้วไง ทีนี้ผีพนันก็เปรียบเสมือนพาหะนำโรคโควิด -19 ชัดๆเลย คุณอย่าลืมนะครับคนโบกรถยังติด คนโบกรถ ที่บ่อนการพนันที่ระยอง ตายเพราะ อะไรเพราะโควิด -19 ทีนี้คนโบกรถเนี่ย เราคิดย้อนกันสิครับเขาจะโบกคันเดียวไหม ขามา ก็โบก ทุกคันอะทุกคันใช้คำว่าทุกคัน ขากลับก็โบกทุกคัน ถามว่าถ้าโบกทุกคันไอ้ทุกคนเนี่ยมันไม่ติดเชื้อโควิดหรือยังไง น้อยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คุณก็ลองดูเองถ้าสัมผัสจากคนที่มันติดโควิด วันนี้ผมถึงบอกว่าผีพนันในจังหวัดระยองเนี่ยนะครับวิ่งไปทั่วประเทศแล้ว วิ่งไปบ่อนทั่วประเทศแล้วแต่บ่อนกลับกลายจับได้แค่ที่เดียว ที่แจ้งวัฒนะ แล้วตำรวจทำอะไรอยู่ แล้ววันนี้ บ่อนเนี่ยหรือผีการพนันในบ่อนเนี่ยคือ super spreader คือนักแพร่เชื้อตัวยง แล้วจะไม่ให้เชื้อเนี่ยมันกระจายไป77จังหวัดได้ยังไงในเมื่อผีพนันเนี่ยมันห้ามไม่ได้หรอก ที่จะห้ามไม่ให้เขาเล่นการพนันนะคุณ ต่อให้วันนี้เดินเข้าไปในเซเว่นบอกตรวจเชื้อ36องศาก็แล้วแต่เถอะแต่เชื้อมันฝังตัวอยู่ข้างในใครจะไปรู้ และจะควบคุมกันยังไงล่ะคราวนี้ เห็นไหมครับมาตรการรัฐ นอกเหนือจากตม.ตรวจคนเข้าเมืองตรวจนักท่องเที่ยวตรวจชาวต่างประเทศเข้าเมืองยังไม่รอบคอบในประเทศยังเน่าเฟะ ยังเน่าเฟะ พูดกันง่ายๆตำรวจเนี่ยโอ้โหคุณ วันนี้นะผบตร.บิ๊กปั๊ดคนใหม่เนี่ยนะ ต้องพิจารณาตัวเองนะลาออกจากผบตร.ได้แล้วเพราะบ่อนยังเพิ่งจับได้2ที่เอง คุณต้องขยายไปเลย แล้วคุณต้องให้มาตรการที่ชัดเจนกับประชาชน นะครับ ว่าต่อไปนี้ มาตรการการกำจัดบ่อนทั่วประเทศบ่อนต้องไม่มีในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งต้องไม่มีบ่อนอย่างนี้ คุณต้องลงคำสั่งไว้อย่างนี้ คุณต้องฟันดาบลงไปอย่างนี้ วันนี้บิ๊กปั๊ดทำอะไร จับบ่อนไหนใครมีกระแสโซเชียลสังคมแรงหน่อยก็ไปจับ นะบ่อนไหนไม่มีข่าวไม่มีคราวไม่มีกระแสทางโซเชียลก็ไม่จับ ไม่จับเงียบเฉย ต้องรอให้มีกระแสโซเชียลก่อนแล้วคุณดูสิครับนี่แหละครับการทำงานของตำรวจตำรวจเปรียบเสมือนอะไร ตำรวจเปรียบเสมือนตาที่คอยเป็นหูเป็นตาให้กับประชาชน ต้องรู้จริงรู้ลึกในเขตพื้นที่ในท้องถิ่น ว่าในท้องถิ่นตัวเองมีอะไรบ้าง ผิดกฎหมายรีบจัดการมีบ่อนกี่ที่ รีบจัดการ นะครับมีสิ่งผิดกฎหมายมียาเสพติดรีบจัดการไม่ใช่เลี้ยงเขา ไม่ใช่เลี้ยงเขา เลี้ยงบ่อนก็เลี้ยง เลี้ยงยาเสพติดก็เลี้ยงเลี้ยงผู้มีอิทธิพลก็เลี้ยง จากตำรวจทั้งนั้นแหละครับ วันนี้จะให้โทษใครไม่โทษ เพราะตำรวจมันก็อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้ววันนี้จะให้โทษใครถ้าไม่โทษตำรวจไอ้เรื่องบ่อนเนี่ย จับที่แรกสองที่แรกแล้วก็หวังใจไว้อย่างสูงว่าบ่อนทั่วประเทศต้องไม่มีบ่อน ถูกไหมครับ วันนี้ผู้การภาคสองรู้ย้ายไปนั่งจิบน้ำชาที่ไหนแล้ว สบายโอ้รอดแล้วข่าวกูเงียบแล้วข่าวผมเงียบแล้วข่าวผู้การนะผู้การภาคสองเงียบแล้วสบายไปโอ้วันนั้นพลาดจริงๆบอกไม่มีบ่อนนะเป็นสื่อเป็นข่าวเป็นคราวในโลกโซเชียลแค่แป๊บเดียวโล่งอกวันนี้เงียบแล้วบ่อน นะผบตร.ก็นั่งเหมือนสากกะเบือ นะ ไม่เอาผิดไม่เอาเรื่องไม่เอาราวกับใครเลยนั่งเหมือนสากกะเบือไอ้ผบตร.คนใหม่ นะไม่มีหรอกทำให้ประชาชนเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นสั่งฟันดาบสั่งลงดาบทั่วประเทศเลยห้ามมีบ่อน ถ้าจังหวัดไหนตรวจมีบ่อนนะครับ ไล่ออกทั้งชุด ตำรวจไล่ออกทั้งชุดผู้การภาคออกทั้งชุด อย่างนี้สิครับ มันถึงจะทำให้ประชาชนเบาใจว่าเฮ้ย บ่อนไอ้ผีการพนันที่จากระยองเนี่ยมันมาที่บ่อนในจังหวัดเราเปล่าวะมันเป็น super spreader แล้วมันเอาโควิด -19 มาแน่นอนเลยเพราะผีการพนันในบ่อนระยองเนี่ยแน่นอนแล้วครับวันนี้จะให้มันกักตัวมันกักตัวไม่ได้มันลงแดงเพราะผีการพนันนักเล่นการพนันมันจะอยู่ที่ได้ไหมคุณปิดบ่อนการพนันที่ระยองมันต้องวิ่งไปที่อื่นวิ่งไปจังหวัดอื่นเอาปิดที่ชลวิ่งไปจังหวัดอื่นเอาปิดที่กรุงเทพก็วิ่งไปจังหวัดอื่นนี่แหละคือนิสัยของผีการพนัน แต่วันนี้ยังไงฮะ ตำรวจยังเงียบครับ ทั้งผีการพนันทั้งบ่อนทั้งโต๊ะม้า ทั้งโต๊ะบ่อน ทั้งอะไรโอ้โหสารพัดสารเพ คุณไม่ได้จัดการมันเลย อาศัยแต่ว่า นะพื้นที่ไหนสื่อประโคมแรงๆก็ไปจัดการเป็นพื้นที่ไป แล้วนี่แหละ นะผบ.ตร.คนใหม่ นี่แหละตำรวจไทยครับ นะ แล้วมันจะตายกันหมดไหม ไอ้ตำรวจเนี่ยเผลอๆเนี่ยติดโควิดไปด้วย นะครับเพราะความสะเพร่า เพราะ ความมีนอกมีในของตำรวจ ส่วนน้อยนะผมบอกตำรวจส่วนน้อยนะไม่ใช่ตำรวจทั้งหมดนะตำรวจดีมีเยอะผมเองมีเพื่อนเป็นตำรวจก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้งหมดนะ แต่ตำรวจเนี่ยนะครับในพื้นที่ไหนที่มีบ่อนวันนี้คุณต้อง พินิจพิเคราะห์แล้วต่อให้คุณนะตรวจหาเชื้อก่อนเข้าบ่อนก็ไม่ปลอดภัยแล้ว ตรวจหาเชื้อก่อนเข้าบ่อนก็ไม่ปลอดภัย เพราะเชื้อตัวใหม่เนี่ยมันฝังตัว มันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว มันมีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูง ทำให้คนติดง่ายขึ้น โดยเฉพาะสายพันธุ์เนี่ยที่มาจากอังกฤษเนี่ยคุณเอ้ย คราวนี้เนี่ย จะให้มี นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้ อยู่ทำไมในเมื่อความหละหลวมเกิดจากตำรวจเกิดจากทหาร ถูกไหม นะครับ วันนี้อย่าพูดนะไม่อยากได้ยินเลยว่าตำรวจอยู่ได้กับบ่อน ไม่อยากได้ยินเลยนะครับ ว่าตำรวจสถานีนั้นสถานีนี้อยู่ได้กับบ่อน บ่อนส่งสวยมาเดือนหลายตังค์ไม่อยากได้ยินครับ ถ้าไม่เป็นความจริงก็แก้ต่างมา แต่ผมเชื่อแน่ว่าบ่อนมีทุกจังหวัด แล้ววันนี้77จังหวัดเพิ่งปราบไปได้แค่จังหวัด2จังหวัด แล้วที่เหลือล่ะ ตำรวจอยู่ทำอะไรอยู่ตำรวจทำอะไรอยู่ผบ.ตร.นั่งเป็นสากกะเบืออยู่ ทำอะไรได้บ้าง วันนี้ความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศคุณช่วยอะไรเขาได้บ้างไหม นะ คุณช่วยอะไรเขาได้มั่งไหม นี่แหละครับราชการไทย มันเน่าเฟะจริงๆแล้วไม่จะไม่ให้คนเขาปฏิรูปคนเขาประท้วงได้ยังไงเล่า จะไม่ให้คนเขากระทุ้งคุณได้ยังไงแล้วก็คุณทำงานกันอย่างนี้แล้วระบบเนี่ยมันเน่าเฟะอย่างนี้ สุดท้ายเนี่ยพอเอาเข้าจริงๆผลลัพธ์สุดท้ายมันกระทบกับประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ กับชีวิตเขา วันนี้เนี่ยเฉพาะลำพังจะอดตายเนี่ย จะอยู่กันไม่ได้เนี่ย ไม่มีรายได้เข้ามาในครอบครัวค้ำจุนครอบครัว ทีนึงแล้วเนี่ยนะ ยังมาโดนกระหน่ำซ้ำเติมจากความสะเพร่าของตำรวจ ความสะเพร่าของราชการ รัฐราชการเขาถึงบอกเนี่ยผมเลยไม่ขัดเขาเลยที่เขาประท้วงว่าเนี่ยต้องปฏิรูปสถาบันตำรวจปฏิรูปราชการไทยเนี่ยผมไม่ท้วงเลย เพราะมันควรปฏิรูปจริงๆนะมันแย่ขนาดนี้คุณดูสิ ออกมาแต่ละคนนะตำแหน่งสูงๆรองผบตรผบตรดูแล้วมีสง่าราศีดูแล้วเป็นเกียรติดูแล้วน่าเทิดทูนแต่ทำงานเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยทำงานนี่ตรงกันข้ามเลย ตรงกันข้ามกับตำแหน่งคุณเลย นะและจะนั่งและจะมีผบตรไว้ทำไมวะเนี่ยเอาจริงๆ ถูกไหมวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ด่าผบตร ผมไม่ได้ด่า แต่ผมตำหนิ การทำงานของท่าน ถูกไหมครับ ตำรวจในเขตพื้นที่ไหนในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ทำงานเนี่ยนะครับ แล้วปล่อยให้มีบ่อนอยู่ นะครับในจังหวัดนั้นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผบตร ลูกน้องคุณทำผิดคุณก็ต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชา แต่วันนี้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาศัยกระแสอย่างเดียวกระแสโซเชียล บ่อนไหนที่ไหนมีโซเชียลก็ประโคมหนักๆก็จับ จังหวัดไหนไม่มีโซเชียลประโคมคุณก็ไม่จับ ปิดตาข้างเดียวไม่รับไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วนี่แหละครับผบตร.ประเทศไทย นะ เพราะฉะนั้นวันนี้กระทุ้งเรื่องบ่อนอีกทีครับอย่าให้เงียบวันนี้เงียบไปอีกแล้ว